สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมอรรถวิชช์ สุโขนะครับก็เป็น ซี อี โอ ของสุชาดา Property นะครับ ก็วันนี้นะครับมาเปิด Grand Opening ของโครงการสุชาดา Nexus สาม นะครับท่าข้ามนะครับคอนเซปต์ของเราก็คือยกเขาใหญ่ยกเขาใหญ่นะครับมาไว้ที่ท่าข้ามนะครับ ตอนแรกที่มาซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็มา มาดูว่าต้องการจะทำโครงการในบริเวณท่าข้ามนะครับ สิ่งแรกที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือจะมีคอกหมาอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็พอมาดูพื้นที่บรรยากาศรอบข้างเนี่ยมีภูเขา ลายล้อมนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆเนี่ยลมเย็นบรรยากาศดีมากนะครับ เราก็เลยนึกกับทาง คุณเจนนะครับ ซึ่งเป็นภรรยาของผมเนี่ยเอ๊ะเราจะใช้คอนเซปต์อะไรในการสร้างโครงการนี้ดี ประจวบกับว่าก่อนหน้านั้น สองสาม เดือนเนี่ยเราได้ไปเที่ยวที่เขาใหญ่มานะครับ ก็เลยเอ๊ะนึกขึ้นได้ว่าถ้าจะมีพื้นที่บรรยากาศสวยๆบรรยากาศดีๆเหมือนเขาใหญ่เนี่ยมาไว้ที่หาดใหญ่มาไว้ที่สงขลาเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ความประทับใจในการอยู่อาศัยนะครับ อยู่สบายเหมือนอยู่เขาใหญ่นะครับ แล้วก็การเดินทางไปเขาใหญ่ก็ยากนะครับ เราก็เลย คิดคอนเซ็ปต์ว่าเรายกเขาใหญ่มาไว้ที่หาดใหญ่หรือไว้ที่ท่าข้ามเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์กับลูกค้าครับ นอกจากบรรยากาศแล้วนะครับ เราก็จัดรูปแบบบ้านนะครับ สีของตัวบ้านการตกแต่งรูปแบบบ้านเนี่ยให้มันเป็นแบบเขาใหญ่นะครับ ทางเขาใหญ่เนี่ยไปเนี่ยจะมีการใช้ พื้นผิวผนังนะครับที่มีมีความขรุขระมีสีที่เป็นสี earth tone อย่างนี้นะครับ เราก็เอาจุดนี้มาใช้ในการเป็นจุดเริ่มต้นของการดีไซน์บ้าน เลือกโทนสีให้เป็น soft ๆเป็น earth tone นะครับ มีหลังคาสีน้ำตาล มีพื้นสีขาวบวกกับผนังสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการตกแต่งกึ่งๆหินกับลายไม้นะครับ ก็จะอยู่ในทั้งห้องน้ำพื้นที่บรรยากาศภายนอกนะครับ แล้วก็ บรรยากาศโดยทั่วไปนะตอนนี้ยังไม่ได้ทำสวนส่วนกลางนะครับ แต่สวนส่วนกลางก็จะเป็นบรรยากาศคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีน้ำล้อมรอบนะครับ มีสวนซึ่งจะเน้นเป็นสวนเปิด มีหิน มีลักษณะอย่างนั้นนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราเนี่ยอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ความแตกต่างอาจจะต่างกันที่อากาศนิดนึงนะครับ เพราะอากาศบ้านเราอาจจะไม่ได้เย็นสบายเหมือนที่เขาใหญ่ แต่ว่าเชื่อได้ว่าตอนเย็นๆนะครับ ที่นี่ที่ที่ผมมาอยู่เนี่ยตั้งแต่เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ซื้อที่ดินมาเนี่ยก็ช่วงเย็นเนี่ยจะบรรยากาศดีมากนะครับ ลมแรงตลอดนะครับ แล้วก็เย็นนะครับมีบรรยากาศที่ดีเหมาะ
สร้างแล้วเสร็จไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ แบบบ้านทั้งหมดนะครับมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลังนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สาม แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ ก็จะมี อยู่ประมาณประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของตัวบ้านทั้งหมดนะครับ จะเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ แบบบ้านที่สองก็จะเป็นแบบบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับก็จะสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะครับมีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แบบบ้านที่สามก็จะเป็นบ้านแฝดชั้นเดียวสองนอนสามน้ำนะครับก็มีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดครับ
เชิญชวนให้ผู้ที่สนใจค่ะมาจับจอง
ครับ
หมู่บ้าน
ก็วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเราก็จะเป็น Grand Opening ของสุชาดาท่าข้ามนะครับก็ วันนี้มีโปรมากมายเลยนะครับจากปกติเนี่ยราคา สามจุดศูนย์ สามจุดหนึ่งเก้า นะครับวันนี้เราลด สองแสน นะครับเหลือเหลือเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า สำหรับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับส่วนบ้านแฝดก็เริ่มจาก สองจุดเจ็ดเก้า ล้านเหลือ สองจุดห้าเก้า ล้านครับส่วนบ้านเดี่ยวสองชั้นก็ สี่จุดหกเก้า เหลือ สี่จุดสี่เก้า นะครับ
โปรนี้ถึงเมื่อไหร่คะวันเดียวเท่านั้นหรือว่ากี่วัน
ครับผม โปรนี้นะครับก็สำหรับโปรตัวนี้ถึงวันที่แปดเดือนแปดนะครับพอดีช่วง วันพฤษภาที่ผ่านมาทางบริษัทได้จัด งานเปิดตัวโทษนะครับจัดงาน ครบรอบแปดปีบริษัทก็จะมีโปรพิเศษนะครับจนถึงวันที่แปดเดือนแปดคือแปดสิงหานี้นะครับก็จะมีสำหรับลูกค้าที่จองบ้านตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงเดือนเดือนสิงหาเนี่ยก็ลุ้นรับรถยนต์หนึ่งคันนะครับกับมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันครับ
ช่องทางติดต่อค่ะ
ติดต่อนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางโดยตรงทางแฟนเพจของสุชาดา ไลน์ Official สุชาดานะครับแล้วก็ทางเบอร์โทรศัพท์ครับมีอยู่ประมาณ สี่เบอร์ผมผมจำเบอร์ไม่ได้
เบอร์ เบอร์เดียวก็ได้
<laughs> เบอร์เดียวแล้วครับ
แต่หลักๆก็คือสามารถดูได้ทุกแพลตฟอร์มของเราค่ะ ตอนนี้ก็คือเราก็มีช่องทาง TikTok นะคะ ก็หลายคนมีอยู่แล้วก็อาจจะแบบว่าดูไถผ่านตรงนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็มีแฟนเพจ Facebook ค่ะ ชื่อสุชาดา Property นะคะ ไอ จี ก็มีเหมือนกันค่ะ ก็ชื่อเดียวกันเลยนะคะ ก็สามารถดูได้เพราะว่ามีน้องๆทีมงานคอยอัปเดตตลอดเวลาด้วยค่ะ